คนไปแล้ว
รถเราได้
อืมคันอื่นมาไม่ได้จริงเปรี้ยว
<coughs> แต่ว่านี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือแน่ๆ เราต้องขึ้นเรือมา ดูดิ กว่าจะถึงอ่ะ
โอ้ย
ทำไม ทำไมเขาไม่ทำอ่านี่เนาะ รับยางเอ้ยคนกรีดอะเนาะ
โอ้โหฝนตกเนี้ยไปไม่ได้
ฮะ
ฝนตกไงเราฝนตกมันไล่เลย
แต่ผมว่าถ้า ถ้าต้นหญ้าอยู่ก็น่าจะไม่แน่นะ ใช่ไหม
งบไง
ไม่แน่นะ เพราะว่า ชาวเข้า เขามีบุญ
เรือเราอ่ะต้องใช้ไล่ลำ ไปกันอ่ะ
คนข้องก็
ข้าวของเราก็ต้องไล่ไล่ลำแล้ว
คนข้องก็ไปอ่าคนข้องก็น่าจะเป็นอ่าลำสองลำแล้วล่ะ
อุปกรณ์ประกอบข้าว
เออสองลำสองลำค่ะแล้วก็สองลำแล้วก็คนอีกสองลำ
อุปกรณ์
แล้วเราไปที่โรงเรียนก่อนโยมเดี๋ยวเราคุยกับอ่านั่นก่อนแล้วเราก็ค่อยติดต่อกัน เราเพราะญาติโยมเขาก็หมู่บ้านเขาก็นั่นอยู่แล้วเราต้องมาเพราะว่าเราลงเรือขึ้นเรือเนี่ย ต้องเอารถเข้าทอยนะ
โอ้ย
เออ ต้องเอารถเข้าอ่ะ ทอย
ครับผู้ใหญ่ไปจาก
ทอยของ
ครับ
ใช่ไหม ต้องเอารถเข้าทอยของจากเรือขึ้นมาที่โรงเรียนนะ ใช่ไหมเราต้องไปติดต่อก่อนเราต้องบอกเขา คิดดูอ่ะเข้าขนาดอยู่ลึกอยู่กันดารธุรกันดารเลยนะเนี่ย ดูโอ้โหธุรกันดารจัดเลยอ่ะ
กันดาร
เนี่ยแล้วก็ธุรกันดารเลยล่ะ
มีทางไปนี่นะ หลังนะ
แต่ครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่าที่กลุ่มนักบุญ ของเราอ่ะ จะได้มา ให้เห็นว่า
หนุนคนขับอ่ะ
บ่นกันว่าลำบาก บ่นก็ว่าลำบากลำบากนี่
สบายครับ
นี่
หนุนคนขับอ่ะ โอ้ยนี้ถ้าคุณโควิดไปก็นะ
บ่นบ่นกันว่าลำบาก ต้องดูที่นี่ก่อน ต้องดูที่นี่ก่อน
นี่ไงที่ว่าขับพายกันตอนหน้าฝนนะ
ครับ
ว่านั่นกลัวเข้าไม่ได้เลย
อ่า ต้องดูตอนที่อะไรล่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ตอนลำบากอ่ะเนี่ยแหละ คือว่าคนเราก็บ่นว่าลำบากลำบากแต่ที่ไหนได้ นี่คนที่ลำบากอ่ะ ธุรกันดารอย่างเงี้ยเออเนี่ย แม้แต่ครูแม้แต่ครูอาซ่าเขาก็ยัง ยังอยู่ได้เลยเพราะว่าก็ใจรักสอนเด็กนักเรียน
มียากาสักเยอะเลย
หืม
ต้นยางกาสัก
ใช่ <coughs> โอ้ยเจะพระคุณทุนด้วย ไก่มุนจาหน่อยไก่ ท้องไส้ไส้ไส้มันไส้มันกับไส้มันพลิกซ้ายพลิกขวาหมดแล้ว
อาจารย์รับอยู่
เดี๋ยวนะ
เงียบ
อ่าไส้มันมันพลิกหมดแล้ว
นั่งลุ้นแทงคน เข้าเลย
อืม
แม่นาง
อืม ไม่ยักรู้ว่าแม่นางรถ เราชอบแบบนี้ โอ้โอ้แม่นางอย่าอย่าชอบบ่อยนะอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไส้ปิ้นหมดเลยอ่ะ ไส้นี่หยุดพลิกซ้ายพลิกขวาไปแล้วอ่ะไส้อ่ะ ปอดนี่ก็ปอดนี่สลับที่กันแล้วอ่ะสลับซ้ายสลับขวา เหมือนกรอกเหมือนกรอกน้ำใส่ปลาครับบนซ้ายบนขวา กับพุงแก้มอ่ะ โอ้โห ดูทางก่อน โอ้โห สุดยอดของทางเลยอะ
เดินไปยังไวถ้าเดินยังไวอีกอ่ะตอนนี้
อะไรนะว่า
เขาเดินมาจากไหนกันนะ
ว่าสุดยอดของทางเลย แต่ว่าคนที่เขามาแจกของกัน เมื่อปีห้าเก้า ที่ผมดูในคลิปนะห้าเก้าอ่ะ ก็มีมานะกันนะ ห้าเก้าก็มาแจกของกันอ่ะ ปีห้าเก้านะ ผมพิมพ์ดูปีหก หกหกไม่มีเลย โหก็มาลำบากกันเนาะ
โควิดคนไม่ไม่ออกไง
แต่ก็ดูทางก่อนนะกัน
บ้านคนเลย
อื
ปกติคนได้
ม
บ้านคน ไอ้อยู่นี้ร้องตายเลยเดี๋ยว
อืมโอ้โห
อืม
ดูดิมีควันไฟมีคนอยู่นู่นด้วยกลางป่ากลางดงโอ้โห เจ้าพระคุณทุนหัว อืม คมอย่างเดียวเลย
อืมเป็นร่องอ่ะ เพราะว่าเขาลอยเดินมานะ
ใช่ช่วงมันยังไม่แห้งเข้า
อืม ใช่ วินปื๊ดปื๊ดปื๊ด โอ้ยไข่ไม่เหลือโอ้ยไข่
อืม ปอดทะลักอ่ะ
ไปจุดนี้ใจช่วยได้เลย
ปอดทะลักเลยอ่ะ
อืม ขากลับนี่มีรถขึ้นทางเรือได้ไหม
ได้คอม เอาเอาเอาไว้สองลำคอม
อืม อืม
ลำสองล้อ
เออเนี่ย มาเข้าไปทางเรือได้ไหม
อืมแต่คนเรือมันทะเลาะกันทำไงนะ
เออ
คอมอย่างเดียว
แย่เลย เรานี่แบบนี้เลย
โอ้โห
อืม ผมจะของจะทำโลกันไหม อืม เออ
ทำห้างอะไรก็ไม่รู้
นี่ถ้า กินเหล้านี่ให้ร่างเลย ให้เมา
อ้วกเลย
อ้วกเลยอ่ะ
<laughs>
อ้วกพุ่งมาแล้วให้เมาเลยอะ
ใช่ อืม
โอ้เข้ามานี้สามสี่ห้าสบายเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้า
อืม
ใส่แต่หนึ่งสองสาม
ถ้าทางไปอย่างนี้เรื่อยๆก็มาได้แต่คือร่องเยอะ
เออแต่มันร่องมันเยอะเพราะว่าตอนที่ฝนตกอ่ะ อ่าเข้าเอารถโฟร์วีลเข้ามาลุยอ่ะ
อัด ได้
ขับขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหม
ไปได้
มันไปได้อ่ะแต่ทีนี้
คนสนุกสนุกก็ชอบ
เออทีนี้เป็นร่องดิ
ครับ
ร่องนี้ไอ้รถที่มันจะลำบากใช่ไหม
อืม
เนี่ย
ลูก
เนี่ย
โอ้ยสนุก อ๋อ เออเออเออ
กับเพื่อนสี่ล้อไง เออ มาถูกหวยจะซื้อกับเพื่อนสี่ล้อสักคันหนึ่งวะ
ซื้อโฟวินไปแล้วละมั้ง
อืม โอ้โหโอ้ย ดูก่อน ทางขึ้นเป็นไงครับโยมดูครับทางก่อนครับ โอ้
ใจนะครับใครจะมามั่ง
โห ฮะ
ข้ามใครจะมามั่ง
เดี๋ยวจะมามั่งโอ้ชอบวันนี้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ลื่นอ่ะรถเขาไม่ออกมากันอยู่แล้ว มันติดตรงที่ว่ารถมาไม่ได้ไงแค่นั้นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละเป็นน้ำน้ำ
ใช่ข้ามน้ำจุดที่หนึ่ง
เนี่ยตรงนี้แหละ
นี่ อืม ข้ามน้ำจุดที่หนึ่ง อืมตรงนี้สิ จริงๆเละเพราะโฟ อ่าจริงๆแล้วเละเพราะโฟโฟโฟวิวนะ ไก่นะไอ้ไก่นะ
ลงเข้าต้องเข้าลงเหรอ
เขาลงเหรอแล้วตกฝั่งนู้น ขึ้นเลยขึ้นเลย
หน้าหอ ล้นเลยอ่ะ
นี่แหละ
อืม ทำอื่นหน่อย อืม อะไรจะสนุกขนาดนี้เนี่ย อะไรสนุกขนาดนี้เนี่ย <laughs> โอ้สะใจแล้วสะใจมากเลยอ่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย รับกันดารจริงๆ รวมกันดารได้ใจนะ ได้ใจจริง อืม โอ้ย ไส้นี้ ไส้นี้พันกันหมดแล้วไส้ แต่ก็ยังไม่ถึง
โลเวลา
ตัดโลจากทางเข้านี่ โอ้สั่งโดม ไส้ปั่นป่วนไส้ที่เปลี่ยนที่กันอยู่เลยอะ ไส้อ่อนไปอยู่ที่ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่ไปอยู่ที่ไส้อ่อน ตับไปอยู่แทนปอดปอดไปอยู่แทนตับ
เรา เรา เราเราต้องไปนั่งแกะไส้ เรียงไป
ไปไปถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเขย่าเขย่าเขย่าไส้เขย่าปอดเขย่าตับ ให้มันเข้าที่เข้ารูปเข้ารอย ส้มคำน้ำเลอ ยอด โอ้ ผมเลยครับ นี่ไงตอนที่ว่าฝนตกกับทางเละอะนะ ขับเครื่องสี่ล้อชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ชอบ
เออ โทรศัพท์นี้ไม่ต้องไปว่าง คลื่นเลย สัญญาณเลยไม่มีอะ อืม แล้วต้องมาให้ถึง ไม่ถึง ถ้าไม่ถึงแก่นนี้ก็ นี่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 แทบจะตลอดเส้นเลยนะ ที่ที่เขามาแจ้งกันเข้าขึ้นเรือมากันนะ แต่นี้ช่วงหน้าฝนก็ขึ้นเรือมากันแต่นี้เราก็ ลองมาดูไงว่าเป็นยังไงบ้างเส้นทาง แต่จริงๆแล้ว เราก็ต้องขึ้นเรือเหมือนกัน ขึ้นเรือก็ดีกว่าใช่ไหม มันเออคือมันมันมันจะลั่นกว่า
มาตอนที่เรือ
ปากเนื้อค่ะ นี่ก็
เออตอนกลับก็เอาแบกรถขึ้นเรือไปที่โน่นกัน